ก่อนเลยเนอะ ขี่เลย ยึด ยึด ยึด
ທ້າວລາໂດ ກັບບ້ານ
ไปเล่นน้ำมูกกัน
ທ້າວຄຳປັງ ກັບບ້ານ ຜູ້ໃດ
ดีใจวะเนอะ ดีใจบ่แหนมเบิ่งผู้สาวไอ้ตาน่ะฮู้ฮู้ตาบักตีตี้จ้ะ ตาบักเยอะนะเว้ย เออ เหลียวเบิ่งผู้สาวเออน่ะเอ้อยิ้มเปิ้นเปิ้น <laughs> ยิ้มเปิ้นเปิ้น ยิ้มเปิ้นเปิ้น เบิ่งผู้สาว เบิ่งสาววะ บะ มักเขาวะ มักสาววะ เฮ้ มักผู้สาววะ สาวเด้เอ้ยบ่เป็นผู้สาวอืม อืม อืมผู้สาวเฮ็ดหยัง บ่ผู้สาวเขาเฮ็ดหยัง ฮะ ผู้สาวเขาเฮ็ดหยัง บ่เนอะ เนอะ ผู้สาวเฮ็ดหยังเด้ผู้สาวมาละ สาวสาวสาว อืมแหนมเบิ่งผู้สาวตา เออมักผู้สาวแล้ว ไอ้เนอมักผู้สาวแล้วไอ้เนอ <laughs> คักบ่เนอ บ่ เป็นหยังคืออยากมาฮับเอื้อย หึ เป็นหยังคืออยากมาฮับเอื้อย บ่ เป็นหยังอยากมาฮับเอื้อยหน้า เนอก็อยากเข้าโรงเรียนวะ บ่ เนอก็สิมาโรงเรียนวะ เนย บ่ ลูกก็สิเข้าโรงเรียนวะ เข้าบ่โรงเรียน
พอลูกเห็นอันนี้
เข้าโรงเรียน
ลูกเห็นอันนี้อยู่หัน
เข้าบ่โรงเรียนอ่ะ หืม เข้าโรงเรียนบ่ โอ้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  เด้เด้เด้ เด้ ໄປນັ່ງພຸ້ນ
ให้เต็มมันแหละให้เต็มมันแหละระวังตีเลยนะ
ເວລາເອື້ອຍເລີກໂຮງຮຽນ ຈະມາຮັບເອື້ອຍ ດີໃຈແຮງໄດ້ມາຮັບເອື້ອຍນະ ໄວຂະໜາດນັ້ນ
ນາງຟ້າໃສກັບບ້ານ ວິໄລພອນກັບບ້ານ
ໂຮງຮຽນເອື້ອຍມີຂອງຫຼິ້ນ ຢາກມາຮັບເອື້ອຍ ເອື້ອຍເພິ່ນພຸ້ນ ເອື້ອຍເພິ່ນ ເນີ ຍິ້ມແດ່ດູ ເນີ ຍິ້ມແດ່ດູ ຍິ້ມແດ່ດູ ຍິ້ມໜ່ອຍ ຍິ້ມໜ່ອຍ ໜ່ອຍໜ່ອຍ ໄປ ຫາເອື້ອຍໄປ ໄປແລ້ວ ເອື້ອຍເພິ່ນຊອກແຕ່ໜີນ້ອງເອື້ອຍນີ້ ນ້ອງລະມາຮັບເອື້ອຍ ເອື້ອຍຊອກແຕ່ໜີນ້ອງ ຖາມມຶງດູ ນີ້ກໍນະ ພໍຖາມນີ້ນະ ເປັນຫຍັງເສັງບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ ເສັງຫຍັງໄດ້ຫຍັງແດ່ມື້ນີ້ ໄດ້ເສັງຫຍັງໄດ້ມື້ນີ້ນະ ບໍ່ ສາຄູເສັງຫຍັງໄດ້ມື້ນີ້ <laughs> ໄປ ເฮ้ ຮ້ອງເພງສັດລາວບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ ນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຂີ້ຊົ່ວນະນີ້ນະ ເບິ່ງໜ້າເດີ້ ຄົນຂີ້ຊົ່ວນີ້ ຮ້ອງເພງສັດລາວບໍ່ໄດ້.